นี่นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการถักนะคะ นี่นะคะ อีกเชอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบถักง่ายๆนะคะ นี่นะคะหนึ่ง สี่ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เก้าสิบ จากนั้นนะคะเราก็ นี่นะคะ ถักกลับมานะคะ อันนี้ก็จะถักกลับมาทั้งแถวทั้งแถวเลยนะคะ นี่นะคะก็ถักกลับมาทั้งแถว ถักกลับมาทั้งแถวเลยนะคะ พอนี่นะคะ พอถึงตรง ช่วงมุมนะคะ เราจะ พอถึงช่วงมุมนะคะเราจะลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ครั้งที่สามนะคะลงหลักเดิมนะคะครั้งที่สาม แล้วจากนั้นเราก็มาลงหลักถัดมานะคะ เราก็จะวนกลับไปนะคะ อันนี้เราก็จะวนกลับไป วนกลับมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พอมาถึงมุมนี้นะคะเราก็ นี่นะคะเราก็เข้าไปแบบนี้ แล้วก็หนึ่งนะคะหลักเดิม สองหลักเดิมนะคะ สามหลักเดิมนะคะ สี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็หลักเดิมห้า ไปอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะเรามาดูนะคะ เราจะเข้า นี่นะคะ กึ่งกลางเขา ดึงขึ้นนะคะ อย่างนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราจะเข้ากึ่งกลางเขาเลย แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นลายง่ายๆนะคะที่ถัก ก็คือการ X ลงไปทุกหลักเลยนะคะ ยกเว้นช่วงหัวกับท้ายนะคะ นี่นะคะแล้วก็ถักไป นี่นะคะ ตรงนี้ เป็นฐานกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นฐานกระเป๋านะ จากนั้นนะคะ เราก็ลงอย่างละสองนะคะ อย่างละสอง แล้วตรงนี้ก็คือสอง แบบนี้นะคะ เขาก็จะค่อยๆขยายขึ้นไปนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราลงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ดูนะคะ อย่างนี้นะ เราก็แค่ X ลงไปนะคะ นี่ ดึงขึ้นมาแค่นี้เองนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ ใส่สอดลงไปตรงกลาง นี่นะคะ นี่นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงหัวโค้งเราก็ ถ้าเราเราเอ่อ พอแล้วนะคะ เราก็ จบเขาได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ตีโค้งกลับ ช่วง ช่วงมุมนี้เราจะสองครั้งนะคะ จนกว่าเราจะทำฐานกระเป๋าพอแล้วนะคะ นี่นะคะ การทำโค้งนะคะ การทำโค้งมุมตรงนี้นะ นะคะ ลายแบบนี้นะ ทำลายแบบนี้นะคะ ก็ นี่นะคะ แล้วก็ตรงกลางเขานะคะ เอ็กลงไปตรงกลางเขาแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะขึ้น แค่นี้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบถักง่ายๆเลยนะคะ
ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเราก็จะถัก X แบบนี้นะคะ ไปตลอดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องหนึ่งช่องสอง สอง อ่า สองครั้งแล้วนะคะ เราก็ถักไปแบบนี้เลย ถัก อ่า ทีละอันละอันแบบนี้ไปเลย เรียงไปแบบนี้เลยนะคะ วนขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเราทำเลย อ่า ก้นกระเป๋ามาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแนวตรงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็ถักต่อไปเลย นี่นะคะ เราก็ถักต่อไป ถอดไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยก็ ทำ X ลงไปแบบนี้เลยนะคะ หรือว่า Single Crochet นะคะ ลงไปแบบนี้เลย รอบๆเลยนะคะ อยากได้กระเป๋าสูงยาวเท่าไหร่ก็ถักไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ถอดทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ ทำให้ดูแบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยพอได้แล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้น่ารักน่ารัก
นี่นะคะ พอเราได้แล้วเราจะได้กระเป๋าแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ทำอีกชิ้นหนึ่งเป็นฝากระเป๋านะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา ทำสายกระเป๋าให้ดูกันนะคะ นี่ก็จะมาเป็นลักษณะนี้ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะ